ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้ได้มาเห็นกระบวนการผลิตที่รู้สึกว่ามีคุณภาพแล้วก็ รู้สึกว่าเราปลอดภัยกว่าที่อื่นๆนะครับแล้วก็ได้เห็นกระบวนการต่างๆที่รู้สึกว่าเห็นตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มจาก material ไปจนถึงขั้นที่เราอัดบดเป็นเม็ด ทุก process ต่างๆนะครับเห็นโครงการทั้งหมดก็รู้สึกว่า เอ่อมีความน่าสนใจแล้วก็คิดว่าในอนาคตนะครับบริษัทที่ที่เห็นตรงนี้ครับอาจจะมี โอกาสได้มาร่วมงานกันหรือว่าได้มาต่อยอด ในอนาคตเพิ่มเติมครับผม ก็อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัท kenyaku นะครับที่ให้เกียรติพวกเราได้เข้ามาดูงานที่นี่ในวันนี้นะครับแล้วก็เอออยากขอให้อ่าบริษัทของ kenyaku ครับมีความ อ่าเจริญก้าวหน้ามีการขยับขยายกิจการแตกลายการผลิตอื่นๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอบคุณเป็นเกียรติมากๆครับผม
ค่ะวันนี้ก็ที่มาเยี่ยมชมอะค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจกับเอ่อการแบบเอ่อการการให้ความรู้ต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับพวกเอ่อ เอส เอ็ม อี ที่มีความสนใจ เอ่อที่จะผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเสริมอะค่ะก็รู้สึกว่าได้ความรู้ที่ครอบคลุมในทุกๆมิติมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเข้าหา เอ่อตัวของธุรกิจตรงเนี้ยสิ่งที่จำเป็นเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างรวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรพวกเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าการมาแบบ visit ครั้งเนี้ยก็คุ้มค่ามาก